สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ เบส sub กำแจ้งที่ผมอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆที่แบบว่าไม่ใหญ่มาก สิบห้า นิ้วตัวนี้เลยนะครับ ขนาดเล็ก กระทัดรัดลูกเต๋าตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นงานภายในภายนอกตัวนี้นุ่มหนึบ นะครับ ตัวนี้ผมก็อยากแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ตัวนี้เป็น เค ดับเบิลยู หนึ่งสอง เฮ้ไม่ใช่หนึ่งสองหนึ่งครับ หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เป็นเบส sub สิบห้า นิ้วที่เสียงดีขายหนึ่ง top one จากทางร้านเราเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ตู้จากทางร้านเราก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีพอร์ตลมซ้าย พอร์ตลมขวานะครับ ก็ทำไมถึงมีซ้ายมีขวาทำไมวางกันอย่างนี้ ถ้าวางกันข้างในนะครับ ผมจะมาพูดถึงตอนนี้วางยังไงให้เสียงดี วางยังไงให้เสียงกระจายนะครับหนึ่งก็คือพี่ๆน้องๆคือพอร์ตลมอย่างนี้ ถ้าวาง ข้างๆกันอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเบสลูกโตนะครับ เบสหนักเบสแน่นกระแทกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราวางเป็นแบบนี้คืองาน คืองานแบบนี้ก็คือสำหรับคนแบบว่าไม่เยอะมากนะครับ ก็เราต้องวางอย่างนี้ แต่ถ้าแบบว่างานคนเยอะมากเราต้องวางแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือคือเราแยกออกไปปุ๊บนี่มันก็เป็นเบสกระจายแล้วนะครับ แต่ถ้าวางอย่างนี้ก็จะได้เบสลูกโตนะครับพี่ๆน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ตู้เปล่าใบ สองพันหกร้อย นะครับ พร้อมใช้งานใบละ สี่พันห้าร้อย นี่โอ้โห คือแบบว่าราคานี้ก็ ดีแน่นอนนะครับ แล้วไม้ที่เราทำก็เป็นไม้อัดภูเขาแท้ ยี่สิบ มิลเลยนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ ก้องก้องเลยนะครับ ผมเคาะให้ดูเลยเจ็บเนี่ย เจ็บมือเลย <laughs> แดงเลยนี่ดูมือผมแดงเลย อ่ะพี่ๆน้องๆผมก็จะทำการประกอบให้พี่ๆน้องได้ดูเลยนะครับ ดอกที่เราใช้ผมก็จะถ่ายให้พี่ๆน้องได้ดูเลยนะครับ
มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็ต้องทำคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับพี่ๆน้องกลัวแบบว่าพี่ๆน้องจะน่าเบื่อนะครับผมก็เรียงเรียงอย่างที่พี่ๆน้องเห็นเลยนะครับแดงก็ใส่แดงนะครับดำก็ใส่ดำนะครับการยิงดอกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็เพื่อเผื่อยิงดอกนะครับก็อาจจะทะลุได้นะครับก็จะทำให้เราเสียตังค์ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับจากที่ สองพัน จะเป็น สี่พัน เลยนะครับ
นี่นะครับพี่ๆน้องๆดอกที่เราใช้ก็จะเป็นซับอินซีนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ โครงหล่อไว้สามนิ้วนะครับ แปดร้อย วัตต์อยู่ที่ แปด โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับก็ โครงหล่อนะครับ ตัวนี้ไว้สามนิ้วก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็คือเราทำมาแต่ละรุ่นละรุ่นเราก็ทำตู้โครงสร้างออกมาให้มันแมท กับอ่าดอกที่เรามีอยู่ที่ร้าน เราว่าเอ้ยดอกนี้เรา ทางร้านเรามันลงลึกได้เท่านี้นะ อ่ามันค่ามันเท่านี้นะ มันลงลึกได้เท่าไหร่ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบ ก็แล้วแต่ก็ เราทำมาให้มันเหมาะกับดอกที่ร้านเรามีนะครับ ก็อย่างพี่ๆน้องเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ passive นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า passive นะครับ ก็พร้อมไซส์ก็ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ๆน้องก็มาเดี๋ยวผมจะลงมือประกอบกันเลยนะ ก็อยากจะถ่ายให้พี่ๆน้องได้ดูว่าเออเราใช้เป็นดอกอะไรวัดอะไร คือตรงๆเลยนะพี่ๆน้องบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้อ่าเขาไม่ได้แบบว่าโซไม่ได้ขนาดนี้นะ ไม่ได้ให้ดูขนาดนี้ว่าดูถึงการทำแล้วก็ดอกวัดที่เราใช้บางร้านนี่ไม่มีนะ บางร้านเขาก็ประกอบชุดไว้แล้วเออมาบอกเราว่าเป็นตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงไม่ดีนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ คือทางร้านผมเปิดหมดเลย มีอะไรในกระเป๋าผมเปิดหมดเลย เห็นไหมครับ ผมเปิดให้หมดเลยเนี่ย ไม้ก็เป็นไม้อัดภูเขาแท้นะครับ เห็นไหมมันมันตอบโจทย์มันดีนะครับ ดีในระดับที่แบบว่า ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนี่เบสหนึบเบสแน่นนะครับ งานภายนอกภายใน outdoor indoor ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ พี่ๆน้องๆก็ อย่าลืมรับไปพิจารณานะครับมาเดี๋ยวผมจะยิงให้พี่ๆน้องๆดู
มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการยิงนะครับ พี่ๆน้องๆก็อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะครับ ผมอ่าไล่ไล่ไล่วางดอกไว้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆสังเกตเลยนะครับ พี่ๆน้องการที่ผมยิงดอกนะครับ ผมจะยิงจากซ้ายปุ๊บแล้วมาขวาปั๊บเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆไล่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 ทีละตัวนะครับ ยิงแบบผมนี่ ลมไม่ออกไม่กระซิบหน้าดอกแน่นอนนะครับ บางคนก็ยิงไม่แน่นอาจจะทำให้มีเสียงลมเสียงกระแทกออกจากหน้าตู้หน้าดอกได้นะครับ พี่ๆน้องก็ข้อควรระวังที่ผมอยากจะบอกพี่ๆน้องไว้นะครับ ก็คือระวังยิงทะลุดอกนะครับ ก็ต้องระวังค่อยๆนะครับ ถ้าทำเซียนแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าพี่ๆน้องขนาดนักแข่งรถต่อให้เขาเซียนเขายังล้มเลยนะครับ ก็คิดดูนะพี่ๆน้องถ้ามันทะลุไปนี้เราก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ก็เป็นข้อคติเตือนใจนะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆน้องๆก็อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ดอกก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆก็อยากได้ก็ ติดต่อทางเพจเลยนะครับเพจ เอ เอส Power Tech นะครับไม่ต้องติดต่อทางผมนะผมขี้เกียจตอบนะครับ อ่าประมาณนั้นแหละติดต่อทางเพจเลยอยากได้อะไรก็ติดต่อพี่เขาถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเสียงดีไหมอะไรดีไหมอย่างนี้ผมแนะนำได้นะครับเสียงมันดีโอเคเลยตอบโจทย์เลยนะครับ อ่าพี่ๆน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ passive ตัวนี้ เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับตัวนี้ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใส่ก็กด love นะ <laughs> อ่ะล้อเล่นนะครับอ่ะพี่ๆน้องขอตัวลากันไปก่อนครับ